iMake Make it happen ไม่ใช่แค่คิด แต่คิดแล้วต้องลงมือทำ สถาบันการเรียนรู้รูปแบบใหม่ที่ไม่มีใครเหมือน สงสัยแล้วสิคะว่าทำไมแนนถึงกล้าการันตีขนาดนี้ เพราะว่าที่นี่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนจริง ๆ ค่ะ เดี๋ยวแนนจะพาไปดูว่าเขาไม่เหมือนยังไง ไปดูกันเลยค่ะ แต่ขอบอกก่อนเลยนะคะว่าที่นี่อยู่ที่ MBK ชั้น 4 โซน D ค่ะ เดินเข้ามาสุดทางก็จะเจอที่นี่เลย iMake เป็นสถาบันพัฒนาทักษะดิจิทัลเทคโนโลยี และการสร้างนวัตกรรม เป็นสถาบันที่วางโครงสร้างของการเรียนการสอนที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ในกระแสของ Digital Disruption โดยเป้าหมายของ iMake คือให้ผู้เรียนเข้ามาเรียนสนุกไปกับการเรียนรู้และการลงมือทำ ในหลักการ Lifelong Happiness Creative Innovator เก่งงาน เก่งคน เก่งทน เก่งดี เราเชื่อว่าทุกคนมีความต้องการที่แตกต่าง เราจึงทำให้แตกต่าง We believe in making difference ทีนี้เรามาดูรายละเอียดกันดีกว่าค่ะ พี่มาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องแนนสวัสดีครับ
พี่มารอแนนอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ พี่มาคะ นี่เป็นจุดเริ่มต้นเลยใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่แล้วครับห้องนี้นะครับก็คือห้องว่าdefine problem นะครับซึ่งชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเป็นห้องที่เกี่ยวกับในเรื่องของปัญหา
ค่ะ define problem ค่ะ อ่า
นะครับคนเข้ามาที่นี่นะครับก็จะต้องมีปัญหามาก่อนเลย
ค่ะ อ่า
นะครับเช่นว่าเราต้องการสร้างต้นไม้อัจฉริยะถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราต้องการสร้างต้นไม้อัจฉริยะ ก็คือปัญหาแล้วนะครับทีนี้เราก็ต้องมาเรียนรู้ก่อนว่าวิธีการที่เราจะแก้ปัญหาเนี่ยเราจะต้องออกแบบในส่วนของปัญหาเนี่ยมาเป็นขั้นตอนก่อนนะครับว่าปัญหาของเรามีอะไรบ้าง
อ่า อ
โดยเราจะเรียงเป็นืขั้นตอนนะครับ
ม อ่า
ก็คือมาที่ห้องนี้ก่อนได้เลยนะครับ
แสดงว่าน้องๆสามารถที่จะออก ความเห็นเกี่ยวกับปัญหาว่ามันมีปัญหาแบบนี้นะแล้วเพื่อนก็รับฟังแล้วเพื่อนก็สามารถ นำเสนอได้ว่าจะช่วยแก้ปัญหายังไงใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับโดยที่เราก็จะมีกระดานนะครับที่เราจะสามารถเขียนปัญหาของเรานะครับว่าปัญหาของเราคืออะไรนะครับเสร็จแล้วก็จะมีเพื่อนๆนะครับมาคอยช่วยกันตอบปัญหาตรงนี้ได้อีกด้วยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญมากจริงๆค่ะ การที่เรารู้ว่าปัญหาคืออะไรก่อนนำไปสู่กระบวนการที่ทำให้เราสำเร็จได้ค่ะโอเคค่ะ
ใช่แล้วครับ
ต่อไปค่ะห้องต่อไปค่ะ
เดี๋ยวไปห้องต่อไปครับ นะครับโอเคครับในส่วนของห้องนี้นะครับห้องนี้ก็มีชื่อว่า
ค่ะ
coding นะครับเป็นห้องเกี่ยวกับ coding เลยนะครับซึ่ง
Coding อ่า
coding เนี่ยเป็นภาษาที่คนต้องใช้กันอยู่แล้วนะครับในเรื่องของสมัยนี้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะต้องเรียนรู้ในเรื่องของ coding ในส่วน coding เนี่ยก็จะมีในส่วนของโปรแกรม Scratch นะครับโปรแกรม
ค่ะ
Python แล้วก็ในส่วนภาษา C ด้วยนะครับที่น้องๆจะได้เรียนรู้ถึงภาษาต่างๆนะครับเสร็จแล้วนะครับก็จะมีในเรื่องของการลำดับในเรื่องของอัลกอริทึมนะครับแล้วก็
อืม ค่ะ อ่า ค่ะ
flowchart
อ่า
ที่น้องๆจะได้รู้วิธี การเขียนโปรแกรมพื้นฐานเบื้องต้นด้วย
อื
จนไปถึงขั้น advance เลยนะครับ
ม พอเรารู้ปัญหาแล้วเราก็เลยจะมารู้ว่าอ๋อเราจะต้องใช้ภาษาอะไรในการแก้ปัญหานั้น
ถูกต้องครับเราจะต้องเรียนในเรื่องของ
อา
coding นะครับเพื่อที่จะเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆด้วย
ค่ะ
หรือในการพัฒนาในส่วนของโปรแกรมต่างๆด้วยนะครับ
อาเรียกได้ว่าเรียนภาษาที่เอาไว้คุยกับอุปกรณ์
ถูกต้องแล้วครับ
อืมต่อไปเป็นห้องอะไรคะพี่ม้า
นะครับ ห้องต่อไปนะครับ ห้องนี้มีชื่อว่า Mechatronics นั่นเองนะครับ
Mechatronics
นะครับชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าจะเป็นในเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
mechanic
ค่ะ
ก็คือในเรื่องของกลไกต่างๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
ค่ะ
ที่จะรู้ในเรื่องของไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
อืม
ที่จะสอนในเรื่องของการต่อวงจร แล้วก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ว่ามีการทำงานอย่างไรบ้างนะครับ
อ
เพื่อให้เชื่อมต่อกับตัวอุปกรณ์ต่างๆ
ื ม
แล้วก็ยังเชื่อมต่อกับ โค้ดโปรแกรมที่เราใช้
ค่ะ
เมื่อสักครู่ในการเขียน
อื
Python หรือภาษาบล็อกหรือภาษา
ม ค่ะ
C ต่างๆ ด้วยนะครับ
อาเริ่มลงลึกไปสู่กลไกแล้วก็เริ่มรู้เรื่องอุปกรณ์แล้ว
ถูกต้องแล้วครับ
แล้วต่อไปเราต้องทำยังไงต่อคะพี่ม้า
นะครับต่อไปนะครับก็จะมีอีกโซนหนึ่งนะครับโซนนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่ามีเครื่องมือต่างๆเลยนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นตัว
ค่ะ
laser cut นะ ครับ 3D printer นะครับ
Laser cut ค่ะ
สว่านต่างๆ
อืม
นะครับ หรือเครื่องมือตัดต่างๆนะครับ ในส่วนของ laser cut นะครับ ก็จะเป็นเครื่องเลเซอร์ที่มีความอัจฉริยะนะครับ
ค่ะ
มีระบบ
ค่ะ
AI ที่ช่วยให้น้องๆนะครับทำงานตัดชิ้นงานไม่ว่าจะเป็นไม้อะคริลิกพลาสติกได้อย่างง่ายดาย
ค่ะ หลากหลายมาก
นะครับ ถูกต้องแล้วครับ
<chuckles>
นะครับสำหรับเครื่องนี้
ค่ะ
นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น3D printer ในส่วนของ
ค่ะ
3D printer นะครับ ก็จะเป็นเครื่องที่สามารถปริ้นในส่วนของตัวพลาสติก
อ
โดยการออกืแบบนะครับสามมิติต่างๆนะครับ
ม ค่ะ
แล้วก็มาใช้งานปริ้นในเครื่องนี้ได้
แสดงว่าน้องๆออกแบบลายของตัวเองได้เลย
ถูกต้องแล้วครับ
ว้า
แล้วก็ยังมีในเครื่อง
ว
ตัด
ค่ะ
เจาะนะครับ ใส่ตะไบกลึงตรงนี้อีกด้วยนะครับ
ทำได้ทุกอย่างจบเลย
ถูกต้องแล้วครับ
อืมแล้วความปลอดภัยล่ะคะพี่ม้า
นะครับ ในส่วนของความปลอดภัยนะครับ ก็จะมีพี่ๆของพี่ที่โค้ชนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่อยู่ประจำตรงนี้นะครับ
ค่ะ
พื้นที่ตรงนี้นะครับ คอยแนะนำการใช้เครื่องมือให้กับเด็กๆนะครับ
อ
รวมไปถึงกับอุปกรณ์นะครับ
ืม
safety ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหูฟังแว่นตาต่างๆ
ค่ะ
ก็จะอยู่มุมตรงนี้เลยนะครับ
อ๋อ อุปกรณ์ safety อยู่ตรงนี้แล้วแน่นอนว่าปลอดภัย
ใช่แล้วครับ ครับผม
อาแล้วไล่เรียงมาอุปกรณ์เยอะแยะเหล่านี้คืออะไรคะพี่ม้า
จริงๆ โซนนี้ก็จะเป็นเครื่องมือ hand tool ต่างๆนะครับ มาเริ่มที่เครื่องมือวัดก่อนนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีเครื่องมือวัดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวัดในเรื่องของวงจรไฟฟ้ากระแสไฟฟ้านะครับ
ค่ะ อา ค่ะ
เครื่องมือวัดที่ใช้ในการออกแบบนะครับ แล้วก็เครื่องมือในการเจาะต่างๆ
ค่ะ
รวมไปถึงการขันการตัดต่างๆนะครับ
ค่ะ อา
ให้กับน้องๆนะครับ รวมไปจนถึง
ค่ะ
material ต่างๆนะครับ
Material ต่างๆ
ซึ่งจะอยู่ในช่องตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็จะมี material ให้น้องๆ
อ๋ออันนี้ล้อรถโอ
ใช่ครับให้น้องๆได้เลือกใช้เลยนะครับ
้ ค่ะ
แล้วก็มีน็อตต่างๆ มีแผงวงจรต่างๆ หรือมอเตอร์ต่างๆ ให้น้องๆได้ สร้างงาน Maker ของตัวเองได้เลยนะครับ
โอ้ถ้าแนนอยากประดิษฐ์แบบหุ่นยนต์สักตัวแนนก็ใช้ material ทั้งหมดนี้ได้เลย
ถูกต้องแล้วครับ ก็จะสามารถใช้อุปกรณ์ตรงนี้ได้เลยนะครับ
อ๋อโดยที่มีพี่ๆโค้ชคอยให้คำแนะนำใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วครับ ก็จะมีพี่ๆทุกห้องเลยนะครับ
อ๋อ
คอยให้คำแนะนำน้องๆนะครับ
โอ้น่าสนุกมากๆค่ะแล้วห้องต่อไปล่ะคะพี่ม้า
ต่อไปเลยนะครับ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องไฮไลท์นะครับ
ค่ะ
ซึ่งในส่วนของห้องนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่ามี สีสันต่างๆนะครับอยู่ในห้องนี้นะครับซึ่งห้องนี้ก็คือห้อง
ค่ะ ค่ะ
VR นั่นเองนะครับ
ค่ะ
ในส่วนห้อง VR นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเราก็จะมีเป็นอุปกรณ์VR นะครับ
ค่ะ
เป็นแว่น VR เลยนะครับให้น้องๆได้ทดลองใช้แต่ที่สิ่งที่สำคัญของห้องนี้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเอาตัว VR เสร็จแล้วมาสวมใส่มาเล่นอย่างเดียวไม่ใช่แน่นอนนะครับ
มาเล่นอย่างเดียว อ่า
ห้องนี้นะครับ เราก็จะสอนในเรื่องของการสร้างคอนเทนต์นะครับคอนเทนต์3มิติเพื่อที่ไปใช้กับตัวแว่น
อืม ค่ะ
VR ของเรานั่นเอง
อืม
นะครับ โดยอุปกรณ์ที่เรามาใช้นะครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์
ค่ะ
Education ทั้งหมด
ค่ะ
นะครับ นอกจากในเรื่องของการสร้างคอนเทนต์เรียบร้อยแล้วนะครับ
อ่ะ
เรายังสามารถใช้กับอุปกรณ์นะครับ ก็คือโดรนนั่นเองนะครับ
อ๋อนี่ไงคะโดรนอยู่ตรงนี้อ๋อ
ถูกต้องแล้วครับเราจะใช้ควบคุมโดรนด้วยนะครับโดยการเขียนโค้ดโปรแกรมเข้าไปใส่ในตัวอุปกรณ์สื่อของเราก็คือโดรน
ค่ะ
นะครับ
แสดงว่าห้องเนี้ยก็จะจำลองการบินของโดรนได้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ ก็มีเป็นระบบ simulate นะครับ ให้กับน้องๆนะครับ
อืม
ได้ลองเรียนรู้ก่อนที่จะบินด้วย
ค่ะ
แล้วก็บินจริงด้วยนะครับ
เป็นระบบสามมิติเลย
ถูกต้องแล้วครับ
อ่าโอเคค่ะแนนรู้สึกว่าห้องเนี้ยมันเป็นห้องที่แบบว่าได้นั่งเล่นแล้วก็ได้คิดคอนเทนต์แล้วรู้สึกว่าห้องนี้ให้ความรู้สึกแบบสบายๆมากๆโอเค
สบายมากๆครับ ห้องนี้ก็คือแบบให้น้องๆมาสร้างสรรค์ผลงานตัวเองได้เลยนะครับ
โอเคค่ะ ต่อไปค่ะพี่มะ
โอเค ต่อไปนะครับ
ห้องนี้เขามีความสำคัญยังไงคะ
ในส่วนห้องนี้นะครับ ชื่อว่า
ค่ะ
Industrial Design นะครับเป็นห้องที่นะครับเราต้องการออกแบบนะครับ
ค่ะ
เหมือนเสื้อผ้าของเราสมมุติเราสร้างอุปกรณ์มาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เราอยากจะหาเสื้อผ้ามาใส่ให้เขา
อ่า
หรือ body นั่นเอง
อ่า
นะครับ ทำให้มีความน่าสนใจมากขึ้น สมมุติถ้าเรามี
ค่ะ
อุปกรณ์ที่เราสร้างเสร็จเรียบร้อย
ค่ะ
ถ้าเราเป็นแค่แผงวงจรอย่างเดียว เอามาให้ดู คนอื่นก็ไม่รู้ว่าคืออะไร ก็ไม่อยากจะดูเลย
ไม่สนใจเลยไม่น่าดึงดูดใจเลยอืมค่ะ
นะครับแต่ถ้าเราออกแบบนะครับ เราก็จะมีเครื่องมือ foam block
ค่ะ
นะครับ ที่ช่วยในการออกแบบในเรื่องของ body ให้กับอุปกรณ์ของเรา ก็จะทำให้ดึงดูดและมีความน่าสนใจมากขึ้นนั่นเองนะครับ
อ๋อ อ่างานประดิษฐ์ของน้องๆก็สามารถที่จะ ขายเป็นรายได้ของตัวเองได้ด้วยถ้าเกิดว่ามี body ที่น่าสนใจมีดีไซน์ที่น่าสนใจกับห้องนี้เลย
ใช่แล้วครับ ใช่ครับ เหมือนเป็นการสร้างงาน prototype นะครับเป็นงานต้นแบบ
อืม ค่ะ
นะครับ เพื่อที่จะไปผลิตชิ้นงานที่มีจำนวนมากๆต่อไปนะครับ
ว้าวโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปห้องต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ
นะครับ
เรามาถึงห้องสุดท้ายกันแล้วค่ะพี่ม้าห้องนี้เรียกว่าอะไรคะ
นะครับ ห้องนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยนะครับ ก็คือห้องนี้เราหนีไม่พ้นในเรื่องของ
ค่ะ
YouTube Facebook กันอยู่แล้วใช่ไหมครับ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องบันทึกวิดีโอนะครับ
ค่ะ
สำหรับที่ให้น้องๆนะครับ
ค่ะ
ได้แชร์ผลงานของตัวเองนะครับ
อืมงั้นแนนขออนุญาตเข้ามาเลยได้ไหมคะแสดงว่า
เชิญเลยครับ
จากห้องแรกมาจนถึงห้องนี้เนี่ยพอเขาแก้ปัญหาเสร็จปุ๊บเขารู้ภาษาเขาสร้างอุปกรณ์นี้ขึ้นมาแล้วพอออกแบบเสร็จปุ๊บเขาก็อยากจะแชร์ให้กับเพื่อนฟังว่าเขาคิดอะไรเขาทำอะไรใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับห้องนี้ก็พูดง่ายๆก็คือเป็นห้องที่ให้น้องๆนะครับได้ present ผลงานตัวเองเลยนะครับว่าผลงานของตัวเองเนี่ยทำออกมาแล้วนะครับผลงานทำในส่วนที่อุปกรณ์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สร้างยังไงนะครับขั้นตอนการทำงานยังไงนะครับเพื่อที่น้องๆเนี่ยสามารถจะเอาไป
อา ค่ะ
present เช่นในการส่งของ Kickstarter ก็ได้นะครับ
ส่ง Kickstarter ได้ด้วยและที่สำคัญ
ใช่แล้วครับ
วิดีโอนี้อาจจะทำให้น้องๆมีรายได้เพิ่มด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วครับ
ว้าวนอกจากเรียนรู้แล้วก็ยังได้รายได้ด้วยนะคะ
ครับผมก็สามารถที่จะเอาขึ้น YouTube Facebook เพื่อให้เพื่อนๆคนอื่นได้ติดตามด้วยเหมือนกันครับ
ค่ะห้องนี้เป็นห้องที่ตอบโจทย์ฟังก์ชันทั้งหมดเลยนะคะ
ใช่ครับ
ขอบคุณพี่มะมากเลยนะคะ
ครับผม
สุดยอดแห่งแรงบันดาลใจเลยค่ะแค่ฟังแค่นี้แนนก็อยากจะเรียนรู้อะไรใหม่ๆจากที่นี่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทคโนโลยีการเขียนโปรแกรมหรือแม้กระทั่ง IoT เองก็ตามค่ะไม่ได้ไกลตัวอย่างที่ทุกคนคิดเลยนะคะซึ่งนวัตกรรมที่เกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้นะคะใช้หลักการเดียวกันกับที่ iMake สอนเลยค่ะสำหรับคนที่สนใจหลักสูตรของ iMake สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ 090-926-4141 และ Line @iMake Thailand หรือสามารถติดตามข่าวสารของ iMake ได้ที่ www.imakethailand.org และ Facebook iMake Innovation แวะกันมาเยอะๆนะคะ